ครับมาแล้วนะครับผมเมนูที่ทุกคนท่าพอกันนะครับผมแกงฮังเลเจนะครับผมก่อนอื่นก็เอาเห็ดหอมมาหั่นกันนะครับผมเอาโปรตีนเกษตรมาหั่นครับผมใจสี่แผ่นนะฮะมีสองแบบนะครับผมโปรตีนนอกแล้วก็โปรตีน เจ วี นะครับผมแล้วก็เอาขิงมาซอยนะฮะซอยเป็นฝอยๆเป็นเส้นเลยนะครับ เอาไว้โรยตอนว่าเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นก็เอาหมูยอมาหั่นนะครับผมหั่นจะได้กันแล้วแต่นะครับ <laughs> เอาพริกมาตำฮะตำพริกตำใส่เกลือครับผม ตำให้ละเอียดนะครับผมแล้วก็ใส่หากหอมป้อมข่าตะไคร้ลงไปครับเครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอย่างยากนะครับผมกะปิเจแห่น้อยนะครับ ตำให้เล็กๆตำให้ละเอียดนะฮะเรียบร้อยนะครับผม ตั้งหม้อใส่น้ำมันฮะนี่ผมใจหม้ออบแรงดันไผ่บะหมี่ก็เป็นอย่างนะครับผมค่อยๆต้มไฟอ่อนๆไปก็แล้วกันนะครับ ความจริงอาหารเจมันจะเป็นต้องเปื่อยมากมายอย่างก็ได้นะฮะน้ำพริกที่เขาตำไว้ลงคว้านะครับ ใส่โปรตีนเกษตรแล้วก็หมูยอที่เราเตรียมไว้ลงไปนะฮะใส่ผงฮังเลลงไปครับ ใส่ไฟอ่อนๆคั่วไปนะฮะแกนอื้อแกนหักเหมือนกันเด้อจะบอกคือใส่น้ำลากโคกลงไปฮะ ใส่เต้าหู้ทอดลงไปนะครับผมแล้วก็นี่สามจั้นจากร้านอาหารเจใบบัวนะครับผมซื้อมานะฮะใส่ตู้เย็นไว้ใส่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำลงไปนะครับผม คนให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำครับ ขอบอกไปเลยว่าเติมน้ำนักๆหน่อยนะครับผม <laughs> นี่ผมเติมน้ำน้อยเดียวนะครับผมไปมีวะครับ <laughs> นะ ปิดฝาอบไว้เกินชั่วโมงครับเดี๋ยวมาพอเด้อ นะกลนกลนกลแล้วปิดฝาไว้ครับอบไว้เกินชั่วโมงนะครับ แต่ผมใช้ไฟอ่อนนะฮะอันนี้ปล่อยแรงดันออกแล้วนะครับเปิดฝาครับไปมีวะครับ ไฟไม่มอนะครับเติมน้ำครับรออะไร <laughs> ใส่ผงปรุงรสเจลงไว้นะครับน้ำมะขามเปียกถั่วดิน ถั่วดินคั่วนะฮะแล้วก็ขิงซอยใส่ลงไว้นะครับผมกลนกลนกลนกลแล้วอันนี้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเห็นน้อยหนึ่งนะครับ แกงฮังเลมันต้องเปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับผมแล้วก็ปิดอบไฟอ่อนอันนี้อ่อนสุดเลยบิดลงหลุมสุดเลยนะครับผม อบแหมสิบนาทีครับหลังจากนั้นก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยครับผม แกงฮังเลเจนะครับผมจะได้กับฝากติดตามเพจแซ่หลงอาหารเจด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจใน TikTok ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ